โอเคนะครับ ก็คงว่าเขาจะคงไม่ไล่เรา เออ เออเคลียร์ ก็ด้านหน้าของเราก็เป็นสถานที่สำคัญนะครับ เป็นสถานที่ถวายพระเพลิง พุทธศิลาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อินเดียเขาเรียกตถากัว ตถากัว แต่ถ้าเราตามบาลีคือว่ามกุฏพันธนเจดีย์ คือในแต่ก่อนเนี่ย เป็นที่สวมมงกุฎของเจ้ามละเป็นที่สวมมงกุฎของเจ้ามละ แต่ว่า ทีนี้พอพุทธองค์ปรินิพพาน เจ้ามละทั้งหลายก็ปรึกษาหารือกันว่า จะทำยังไง ที่จะถวายพระเพลิงพุทธศิลาของพุทธเจ้ามันเหมาะตรงไหนก็เห็นว่าตรงนี้เป็นสถานที่ ที่สวมมงกุฎของเจ้ามละ จะเป็นมกุฎราชกุมารเป็นมกุฎ ก็จะใช้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ ก็จึงปรึกษาหารือกันว่าตรงนี้จึงสมควรที่จะถวายพระเพลิง ก็จึงได้มาจัด จัดสถานที่ ที่ตามพระไตรปิฎกก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ เทวดาที่มาจากสามโลกธาตุ คนหนึ่งจะได้เท่ากับเม็ดทรายมันจะเยอะขนาดไหน อันนั้นไม่ธรรมดาบริเวณนี้ก็จะมีพระเถระมี พระ เรียกว่า เศรษฐีกหบดี ส่วน พวก ผู้ที่ เกิดมาก็ไม่ได้ว่าจะได้เห็นพระพุทธเจ้าเสมอไปนะครับ ดังนั้นก็ เราก็ถือว่าเราได้ เห็นได้เห็นก็คือมีพุทธ พุทธรูปนะฮะก็เป็นศิลปะที่ นายช่างทั้งหลายก็ได้ทำไว้แล้วก็ เป็นส่วนที่ให้เราระลึกถึง พุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ว่าร่างกายสังขารเราจะแตกดับสลาย ตื่นก็คือตื่นจากความหลงความเนี่ยครับ เบิกบานก็เบิกบานในธรรมะเบิกบานในคุณงามความดีที่เราได้ทำ อันนั้นก็คือตัวเป็นพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เมื่อเรามาที่มกุฏพันธนเจดีย์เราก็จะได้พระธาตุ ธาตุแท้ของความเป็นพุทธะนะอันนั้นก็เป็นตัวสำคัญก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วก็หลังจากที่ ได้นำพุทธศิละเข้ามาที่นี้ก็ มีการถึงเวลาก็จะจุดไฟจุดไฟแต่ว่าไฟไม่ติดไฟไม่ติด พระอนุรุทธะ ท่านเห็นไหมที่เข้าไปตรงหน้าที่พุทธรูปนะจะมีพระองค์หนึ่งที่หันหันก้นออกมานะนั่นคือพระอนุรุทธะ ที่เข้าสมาบัติดูว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือยังพระพุทธเจ้า ได้ เป็นยังไงครับนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญทีนี้ เมื่อ ท่านได้รู้ว่า ทำไมไฟไม่ติดเพราะว่าพอเจ้ามันละ จุดขึ้นมา เทวดาเป่า ดับ เพราะเหตุผลคือ รอพระมหากัสสปะ พระมหากัสสปะเดินทางมายังไม่ถึง เหลืออีกยี่สิบกิโลมาถึงเมืองปาวา ก็เลยทำให้ ต้องรอพระมหากัสสปะเพราะว่าท่านตอนนั้นเป็นเรียกว่าเป็นพระที่เถระ แล้วก็เป็นพระที่มีความถือธุดงควัตร ทีนี้ พอ พระมหากัสสปะเห็นดอกมณฑารพครับถ้าท่านขึ้นไปบนโบสถ์เนี่ยเดี๋ยวจะชี้ให้ดูดอกมณฑารพครับ ที่จะหล่นลงมาบูชาสรีระของพระพุทธเจ้าเนี่ย มันเจ็ดวันแล้วนะครับมันเจ็ดวัน พอวันที่แปดนี่ก็ มันก็มันก็ถือว่ามันนานนะนะ เสร็จแล้วก็ ทำให้ พระมหากัสสปะนี่ประชาชนนำดอกมณฑารพนี่ไป ก็เลยเห็นพอเห็นเข้าก็บอกว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วให้ทุกท่าน เร่งเดินทางให้รีบเดินทางจากยี่สิบกิโลมาถึงเนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วก็ มีพระแก่คนหนึ่งองค์หนึ่งสุภัททะ ก็เลยบอกว่า คือพระที่เป็นพระอรหันต์ก็ปลงธรรมสังเวชโอ้เนาะ การเข้าไปสงบสังขารนั้นมีความสุขแต่พระที่เป็นโสดาเป็นพระที่เป็นยังไม่ได้สำเร็จอะไรหรือว่าเป็นระดับโสดาบันก็ยังโศกเศร้าเสียใจร้องห่มร้องไห้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วเราเนี่ยยังไม่ได้สำเร็จอะไร ถึงแม้สำเร็จโสดาบันแต่มันก็ยังมีความยังไม่ตัดเรื่องของความโศกเศร้าเสียใจไปได้นะครับทีนี้สุภัททะพระสุภัททะก็บอกว่าท่านจะโศกเศร้าเสียใจไปเลยเมื่อพระพุทธเจ้า ปรินิพพานแล้วเนี่ย เราจะได้อยู่สบายเนี่ย น่าเชื่อ ก็ ด้วยเหตุนี้แหละที่พระมหากัสสปะได้ยกขึ้นมาเป็นต้นเหตุของการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งครับส่วนครั้งที่สองต้นเหตุก็คือพระสงฆ์เก็บเกลือไว้กินมะขามป้อม มีสิบข้อ ครั้งที่สามคือปลอมบวชอันนั้นเป็นเหตุการทำสังคายนาดังนั้นพอมหากัสสปะเดินทางมาท่านก็เดินประทักษิณสามรอบ พอเดินประทักษิณเนี่ยตรงนี้จะเป็นพระบาทของพระพุทธเจ้าตรงนี้ตรงที่เขาวางดอกบัวเนี่ย พระมหากัสสปะ ขอกราบพระบาทคือพระบาทของพระพุทธเจ้านี่จะปิดด้วยผ้าขาวห้าร้อยชั้นนะฮะ ทั้งหมดเลยนะทั้งตัวเนี่ยปิดห้าร้อยชั้นเนี่ยแล้วก็ปิดด้วยเหล็กทึบนะฮะ พระมหากัสสปะเนี่ยขอกราบพระบาทขอกราบพระบาทพระพุทธเจ้า พอพระมหากัสสปะอธิษฐานขอกราบพระบาทพระพุทธเจ้าเนี่ย พระบาทนี่ จุ๊บ ออกมาพระมหากัสสปะได้กราบ พอกราบแล้วปุ๊บ ไฟอันเป็นทิพย์ก็บุ่มขึ้นมา พอไฟสงบ ในพระไตรปิฎกผ้าห้าร้อยชั้นเนี่ยครับ ชั้นแรกกับชั้นสุดท้ายนี่ไม่ไหม้ อื่นไม่หมด ในผ้าขาวเนี่ยครับ มีตรงหน้าผากนะครับ แล้วก็มีพระเขี้ยวแก้วสี่มีเขี้ยวแก้วสี่ แล้วก็นอกนั้นก็มี มีอุลังนะครับมีตรงหน้าอก แล้วก็มีเม็ดใหญ่เท่ากับเม็ดถั่วเขียว เม็ดกลางเท่ากับเม็ดข้าวสารเม็ดเล็กสุดเนี่ยเท่ากับ เม็ดงาเม็ดอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ย พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ถ้ามันใหญ่เกินเนี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทีนี้การที่พระธาตุพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตอนที่ไปแบ่งที่โทนพราหมณ์เนี่ย โทนพราหมณ์นี่ก็คือแปดหัวเมืองเนี่ยยกทัพมาเพื่อจะขอนะมาขอ แต่ว่าโทนพราหมณ์ก็บอกว่าขออย่าลบกันเลย เราเป็นชาวพุทธก็ให้แบ่งกันสารี เสรีภาพ สุดท้าย ก็แกก็เห็นว่าสวยดีก็ เอาเก็บไว้ในมวยผม เทวดาท้าวสักกะจอมเทพก็ คิดว่า โทนพราหมณ์นี่คงเก็บรักษาพระเขี้ยวกาไม่ได้ ขมายต่อไป ไปเก็บไว้ที่เกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จากนั้นถ้าใครได้ไปดาวดึงส์ก็ไปกราบ พระเขี้ยวแก้ว แล้ว เกศาพระพุทธเจ้าได้ จากนั้นเรามาถึงตรงนี้แล้วก็ให้กราบนะฮะบูชาสักการะนะ